วัสดีครับพวกเราแอปปชาแนแล้วันนี้เราอยู่กับเพลงที่มีคนขอมานะคะขอมาประมาณ800,000คนกับเพลงที่มีชื่อว่า Rumor B N K 4 8 r t เออยชานนาไม่ได้ติดตามเพลงเขานานมากแหละคือล่าสุดก็คือคุกกี้ไทยคุกกี้ทำนายกันแล้วมีเพลงนึงที่แบบเพลงที่เขาแดนแดอ่ะเพลงที่ แดนแดนระแบบมือีอ่ะไคู่ไปกันไลบอยไม่ใช่รือมีการลูกคนโอเคไปฟังกันค่ะไปฟังกันค่ะัเพลงนี้เทปเทปเหมือนก็ต้องขังลัวปะใช่สอบสวนนี่หรอใช่ คือแบบเจเปนป๊อ p เจแปนตำรวจโคตรแซร่บคือเจแปนจริงจริะ หนีเหรออุ้มสลักอ่ะ Wow. อืเทฉันชอบท่าสุดละท่าดูแบบไม่ใช่เต้นได้กับทุกคนนะไม่น่แต่เขาเบอร์ได้ง่ายอะ่ะแล้ว่าเต้นไม่น่าจะอรอดวะ ชอบชอบออทอนทีชั่นดีแล้วคือเป๊ะทุกอ,องศาเวอร์อืมมันซ้อมกันมาเออเขาซ้อมแล้วเอหรอยังไงซิจบจบยไ,ไม่จบสิโอโหนานซะด้วย,ยงงน่าจะสลบ คมสมีใเราพวกเราสรุปคือเรานั่นห่างเครื่องเหรอทำไมเยอะจังเตนเจอแหละอ๋อไฟดับไปเขาก็เตรียมคนอ๋อคู่ให้หว่าค่ะถ้าเต้นคือโดนหนึ่งอะ อืมสักที่วะอืมอืมโอ้ยไม่ก oh, <my> ่จบดีจบดีจบดีบดถ้าปะอ่ะยังไม่จบคือยังหรอคือถูกไม่รู้แล้วว่าใครเป็นใครรุ่นไหนแล้วีรคือไม่รู้เลยจริงๆ ือบอกตรงว่าตะลึงท่าจบถ้าจบคือทำไม่อึ้งทำถึงทำเกินคือดุงมากอ่ะถ้าเต้นก็ดุงมากทุกคนส่วนส่วนเรื่องของเอเมวีเราสึกว่ามูดดีมูดดูเป็นเทลวสืบสวนเออสืบสวนอะไรเงี้ยแต่ก็ต้องยอมรับตรงว่าพวกเราไม่ได้ติดตามเออเคมานันมากแต่ว่ามันมีกิจทายใช่เหมละเพื่อที่พูดหรอลายเส้นของเบนเคมันชัดอยู่เพราะว่า จากเพลงแบบถ้าเทียบไปเฉยน,นะจากโคกี้อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันคือ b บนอ่อมันมัน,ม,นมันรู้แล้วฟังรู้สึกว่ามีจังหวะที่มันไม่ใช่ร้องอ่ะมันไม่ใช่ร้องอย่างเดียวอ่ะมันมีจังหวะแบบรับเพศต่างนานาแบบไม่ใช่แบบร้องอย่างเดียวมันมีจังหวะส่งจังหวะรับเออนั่นแหละชอบมันก็หรึกว่าชอบเพราะว่าน่าจะแปลมาจากญี่ปุ่นหรือเปล่าเนื้อหาอาจจะแปลมาจากญี่ปุ่นอีกทีมันอาจจะฟังดูยากหน่อยมัน มันจะไม่ค่อยเหมือนเพลงไทยทท่วไปใช่ใช่มันจะมันจะฟังยากหน่อยต้องต้องอ่านนิดนึงแล้วก็ดนเตีกวค่อนข้างดีมีความเจแปนชัดเจนมีความรายละเอียดเยอะสไตล์คนญี่ปุ่นมีคนเนี้ยมีความเซอร์ไพรส์ตลอดเซอร์ไพรส์ในเอ็มวีก็เยอะอยู่กับการที่เขาใช้ลูกเล่นมารวมกันหลายอย่างต่อให้แบบเป็นชุดสีขาวชุดสอบสวนชุดเต้นชุดแดนเซอร์เขาสามารถเอาพวกนี้มา เล่นให้เกิดประโยชน์ให้รู้สึกว่าไอ้นี่น่จริงจริงแอบไม่ชอบชุดชุดเหมือนชุดวอร์มอะสีขาวชุดแรกที่มันเป็นเสื้อขาวฮูดธรรมดาทำไมอะดูไม่มีอะไรแล้วพอดูดูไปปุ๊บเปลี่ยนชุดเป็นชุดอีกชุดหนึ่งที่เป็นชุดตำรวจอะเสื้อขาวแล้วก็เกงสีดำแล้วก็มาเซอร์ไพรส์ตอนสุดท้ายที่เปลี่ยนเป็นชุดอะไรชุดเหมือนชุดโปรโมทอะชุดหนัง เออชุดโปรโมทเพลงก็คือเป็นเป็นเสื้อแบบกิสเตอร์ดำๆอะไรอย่างเงี้ยนั่นก็ดีมันก็เป็นเพื่ออีกสไตล์หนึ่งที่ทำให้คนไม่น่าเบื่อเพราะว่าเพลงค่อนข้างยาวนานมากอะไรอย่างเงี้ยห้านาทีทั้งหมถือว่าทำดีเป็นเพลงที่ดีเลยอ่ะเออไปเต้นตามก็ได้นะฮะแต่พวกเราไม่เต้นพวกเราจะนั่งดูอย่างเดียวใช่ครับไเต้นได้เต้นเลยครับก็ฝากเพลงรูเมอร์ของ B N K 4 8ไว้้วยนะครับส่วนคลิปหน้าเราจะรีแอคเพลงอะไร ก็อย่าลืมติดตามชมหรือว่าอยากให้เราสาคนรีแอคอะไรก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย